ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ช่อง MUYKEEKKY นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวชุดซาสึเกะนะครับ ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ เนี่ย คือเท่จัดอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะครับ ว่ามันเป็นกิจกรรม เอ้ย ลิ้นพันนะครับ โทษที ว่ามันเป็นกิจกรรมยังไงนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นกิจกรรมแบบคล้ายๆรังผึ้งนะ แล้วก็ซาสึเกะอันเนี้ยมันใช้โทเค็นแรกประมาณ259นะครับ นี่ครับผมก็แลกมาแล้ว คือผมมาโชคดีครับ โชคดีครับ <laughs> น่ารักเกิน <laughs> โชคดีครับ ก็คือผมสุ่มได้อันเนี้ย100อ่ะ แล้วคือแบบ นิดเดียวอ่ะ ผมสุ่มไปนิดเดียวเองอ่ะ คือได้ซาสึเกะมานะครับ โอเคครับทุกคน เนี่ยดูชิง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาปั๊มยาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห มีซูซาโนะโอะออกมานะครับ กำจัดก็จะมีซูซาโนะโอะแบบ เป็นมือครับ เป็นมือออกมาปุ๊บ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าเราไปดูกันในเกมแล้วกันเลยดีกว่าไป ลิ้นพันเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคครับ ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ในเกมแล้วนะครับ อยู่กับชุดซาสึเกะนะครับ โอ้ ดูดิครับ เท่นะ อันนี้ผมแบบ เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูนะครับ ว่า มันจะเท่สักแค่ไหนกันเชียวเนี่ยนะครับ นี่เดี๋ยวซื้อเป็น Desert ลูกซองอะไรเงี้ย อันนี้ผมเล่นไฮไลท์นะ ไป อาจจะแบบ คือหน่อยนะครับ ไม่ได้เล่นไฮไลท์นานแล้วอะ ตั้งไอวอลไปก่อน เฮ้ย ทำไมเงียบจังวะ เดี๋ยวยิงเรียกแป๊บ โอเค อ๋อ นี่ไงมาแล้ว ยังไงครับ ปั๊บ เปี้ยง อุ๊ย ไม่โผล่เลยครับ ตึงนะคนนี้ นี่ผมมากับใครไม่รู้ เขาน่าจะตึงจัด โบ๊ะ ยิงไม่โดน อุ้ย อุ้ย โดนนั่นน่ะ อุ้ย ผมโดนเหมือนกันว่ะ โอ้ชิต อุ้ย ไม่โดน โห เมื่อกี้น่าโดนมากอะ ยังไงครับ ปาดซ้าย ปาดขวา ปาดหน้า ปาดหลัง อุ้ย โอ้โห ไม่โดน เมื่อกี้เกือบโดนแล้ว โอ้โห ดูดิ ดูดิ จัดอะ อุ้ย ตึงเกินพี่ชาย อ่อนให้ผมบ้างนี่ เอานอนเฉยเลย เดี๋ยวเราให้เกียรติเขานะ เราจะไม่ยิงเขา โอเคครับ ยังไงดี ยิงเล่นครับ มา ออกมาได้แล้วพี่ วงบีบ ยังไง อุ้ย สวย อุ้ย โอ้โห โผล่ อุ้ย ยิง อุ้ย ไม่โดน อ๋อ โลก อ๋อ คือผมแบบ ไม่ได้เล่นนะอ๋อเขาไม่ยิงโอเคโอเคไม่ได้อุ้ย อย่าเพิ่งพูดตอนนี้แป๊บนึง ตึงเกิน ยังไงอุ้ยกระโดดโอ้โห ยิงโอ้โหอัดตัวโห คือแบบตาแรกอะ ตาแรกของวัน 1 2 3 4 5 6ไม่โดน 7 8นับเลข ไปครับไม่โดนตายวอ ตายวอหลบ โอ้โหตึงครับตึงครับลวนอุ้ย
First blood.
โอ้โห ตึงเกินตึงเกินพี่ชาย โอ้โหเราจะชนะยังไงวะเจอตึงแบบนี้ จะบ้าตาย คือแบบไม่ได้เล่นไฮไลท์แล้วต้องมาเจอตึง ยากมากครับยากมากถือว่ายากมากนะ ซาสึเกะเปิด ulti หน่อยซาสึเกะ ซาสึเกะที่กำลังตามหานารูโตะ นารูโตะไม่รู้อยู่ไหนเอ้าไม่ใช่ โอ้ถือว่าทำโมเดลได้ดีนะเนี่ยรอบเนี้ยที่ collab กันนะครับ คือ Free Fire นี่คือ โมเดลที่แบบ collab มาก็แบบ ทำมาสวยทุกอันนะแต่แบบผมว่ารอบนี้สวยสุดอะรู้สึกนะ แล้วเรายืนนิ่งทำไม ไปดีกว่า ยังไงดี มาดิ ยังไงก็โดดปัด
First blood.
<laughs> ซาสึเกะกูร่วงเป็นขี้เลย โอ้ยขอโทษครับทุกคนมาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วโอ้โหติดเล่นเกินอ่ะโอ้โห มาเอาจริงละ ยังไงดีโอ้โห รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ครับมีน้ำมูก โอเคครับ ไปตอนนี้เอาจริงหน่อยแล้วกัน เน็ตค่อนข้างที่จะไม่ดีดนะ ปกติเน็ตผมมันจะดีดแบบเน็ต ping อะไรเงี้ยไม่ได้อ้างนะครับแบบตอนที่ยังไม่เจอคนก็เน็ต ping นะครับ ยังไงดีรอบนี้ ขอแบบ เอาจริงก่อนนะครับทุกคนแป๊บนึง อาจจะเล่นไม่สวย อุ้ยอุ้ยโอ้โลกอีกแล้วโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ยังไง 1 2สะบัดโอ้โหไม่โดน ใต้วอ ใต้วอใต้วอโอเคโอเค โอ้โหมึนหัวเองละเล่นเองมึนเองอะไรวะเนี่ย ยังไง ปังอุ้ยหน้าโดนมากเมื่อกี้ อุ้ยไม่โดนโอเค ปัง เขาปั๊มยาอยู่มั้งโอเค ขอแบบเม็ดเดียวได้ไหมเม็ดเดียว ขอเม็ดเดียวเข้าหัว ได้ไหม DPI ค่อนข้างลื่นจัดนะของผมจริงๆปังอุ้ยโดนสวยอุ้ยยิงหัวแรกโอ้ยก็
First blood.
เฮ้ยเห็นป่ะ skill เอ้ยไม่ใช่อะไรนะเอฟเฟกต์ซาสึเกะออกเมื่อกี้เนี้ยเวลาฆ่าได้อะ โคตรเท่อะบอกเลย ผมไม่เล่น Woodpecker นะเล่นไม่เป็น เล่น Desert ดีกว่า Woodpecker ก็เหมือนคล้ายๆ Desert นี่แหละแต่ผมรู้สึกว่าผมลาก Desert ดีกว่ามั้ง โอ้ยทำเป็นพูดอะโถเอ้ยยิงหัวเดียวทำเป็นพูดอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มาดีดันมาดิ ยังไงดีเรา เล่นยังไงดี เราเล่นบุกอุ้ย อุ้ยอ้าวลกโอ้เหวย เล่นเอ๋อมาก อุ้ย ยิงอากาศยิงนก ยิงนกยิงโอ้ยติดโอ้ไม่ก็โอ้ยตกเฮ้ยพี่อย่ายิงดิพี่อย่าพึ่ง เอาพี่ผมร่วง โอ้ปั๊มยานี่ดูมีซูซานโอขึ้นมาเห็นปะเท่จัดอะ เรียกได้ว่ายิงกันไม่โดนเลยนะครับ อุ้ยอ๋อ อัดตัวอีกแล้ว เรียกได้ว่าผมยิงไม่โดนเลยเนี่ยดูดิ ยังไงดี ปั๊บปั๊บปั๊บเปี้ยงอุ้ยโอ้โห ติดหัวอยู่นะติดหัวอยู่นะ ถือว่าไฮไลท์ปะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย คือเมื่อกี้นี้ก็ติดหัวอยู่นะ โอเค ผมไม่เล่นสองกระบอกนะผมไม่สับยิงนะ เราจะยิงแล้วตั้งไอออนนะครับ สับยิงมัน สไตล์มันแบบ จังหวะมันไอ้นี่เกินอ่ะมันเยอะเกินไป คือมันไม่ใช่อะไรก็คือมันได้เปรียบแหละแต่แค่แบบ เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เหมือนไฮไลท์นะครับ มันก็ไฮไลท์นะอะไรวะเนี่ย แต่ผมจะเล่นอย่างนี้ เพราะว่าฝั่งนู้นเขาก็เล่นอย่างนี้นะครับถ้าเราไปสับใส่หน้าเขาแบบไม่ได้ตั้งไอวอลเงี้ย คือมันรู้สึกโกงไปโกงเลยแล้วกันนะ ไป ยังไงครับ เริ่มรู้สึกเข้ามือแล้ว เปี้ยงไม่โดนปั้ง ยังไงดี จังหวะนี้ เปี้ยง ไม่โดนอุ๊ยไม่โดน ตึงนะ ยังไง ไม่โดนอุ้ยไม่ใช่อัดตัว เนี่ยผมลากไม่ขึ้นหัวเลย ไม่รู้เพราะอะไร เนี่ยดูหูอัดตัวเขายับเลยอะ ยังไงดี รอให้เขาปั๊มยาก่อนนะครับ ยังไง ออกมาไหม ออกมาไหมครับพี่ชายอุ้ยมาแล้ว อุ้ยโอ้โหไม่ก็ ไม่โผล่เลย ยังไง ไม่โผล่ยังไงด้านไหน เฮ้ยหายไปไหนอะ อุ้ย ไม่โผล่เลยนะ จับตัวยากจับตัวยากคือแบบ ยังไงดี เฮ้ยโอ้ไม่โดน ตั้งไอ้วอก่อนตั้งไอ้วอโอเค อุ้ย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 โอ้โห ตึงเกิน ไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้คือผิดพลาดนะครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงอะไรอย่างนี้ ฝั่งนู้นเขาตึงฝั่งนู้นเขาตึง เสียงจิ้งจกร้อง ไม่รู้เข้าไหมเปล่า ไปไปไป ตึงเกินพี่ชาย ซาสึเกะนี่กลัวแล้วนะ เดี๋ยวยิงเรียกฝั่งนี้ครับพี่ไป อุ้ยมาว่ะมาดิ ยังไง ยิงตั้งแต่ตรงนี้ได้ปะอุ้ยยังเฮ้ยยังอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนอุ้ยไม่โดน เฮ้ยจริงจังแป๊บ เดี๋ยวแพ้อุ้ย เรียบร้อย หัวแตก เอ้ยถือว่าได้อยู่นะเราก็ไม่ได้กากกระจอกขนาดนั้นเราก็ยังยิงหัวได้อยู่ เว้ย แต่เขาก็ตึงจริงๆนั่นแหละ คือถ้าเราชนะได้ก็คือว่าก็โอเคแล้วแหละ เรามาดูกันอีกทีว่าจะชนะหรือเปล่า มา คืออย่าไปเกรงอย่าไปกลัวนะครับ เวลาเราอยากเก่งนะเราต้องสู้กับคนเก่งๆเนี่ยถึงจะเป็นสิ่งที่ดี ไป ยังไงดี ตายวะปุ๊บ ออกปุ๊บไม่โดน ตายวะ ปั๊บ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 สลับปุ๊บ เปียก
First blood.
แล้วผมเงียบทำไมวะเนี่ยไม่มีอะไรครับยิงหัวแล้วโอ้โห ทำเป็นแอ๊กอะเฮ้ย 4-3แล้ววะเฮ้ย เอาวะ เรียกได้ว่าสูสีนะครับคู่นี้อ้าวคู่นี้อะไรวะก็เราเองนี่หว่า ก็จัดดีวะ ไป มายังไงเขาจะโผล่ฝั่งไหน ผมไม่รู้แต่ผมชิดบ้านไว้ก่อน อุ้ยโอ้โหตรงมาเลยเหรอตรงเหมือนกันนี่หว่า เล่นแบบเดียวกันเลยไปดิ อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนปาด อุ้ยโอ้โห อุ้ยโอ้โหเล่นอะไรเฮ้ยโอ้โหผิวผิวผิวเขาผิวมาก โอ้โห โอ้ยเจ็บเจ็บ ยังไงดีเราจะไหวหรือเปล่า เฮ้ยเปี้ยงเฮ้ยโดนนะโดนนะ โอ้โหโดนเหมือนกันเราเจ็บเจ็บเจ็บขอปั๊มยาก่อนปั๊มยาปั๊มยา พันยาพันยาอะไรสักอย่างไป ต่อเลย เปี้ยงโอ้โหอัดตัวว่ะ เปี้ยงสวย ยิงหัว ตึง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 5-3เข้าไปแล้วจังหวะนี้5-3แล้ววะ มีโอกาสอยู่มีโอกาสที่เราจะชนะ ไม่งั้นเขาก็พลิกมีอยู่2อย่างแค่นั้นแหละ โอ้รถเสียงดังวะ รถเข้าบ้านนะครับจังหวะนี้ ยังไงดี อุ้ยชุดซาสึเกะสวยจริงนะ อันนี้ไม่ได้อวยแต่อวยจริงแล้วไป อุ้ยโผล่ปะ อันนี้ เปี้ยงอุ้ยอุ้ย อัดตัวเน้นๆ ปั๊บ ปั้งไม่โดน โหเขาเล่น Woodpecker สเต็ปดีนะสเต็ปเซียนนะ โหอุ้ย อัดตัวเต็มเต็มเน้นเน้นเต็มเต็มเน้นเน้น2เน้นเลย2เม็ดเน้นเน้น เขาคือเขาปั๊มยาอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวรอ ปั๊บปั๊บปั๊บ กระโดดปาดเปี้ยงไม่โดน อุ้ย เฉี่ยวหัวอุ้ยเฉี่ยวหัวเฉี่ยวหัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉี่ยวหัวไม่โดน ยังไงอุ้ยหลบ โอ้อัดตัวอีกแล้ว ยังไง ปุ๊บเรียบร้อยแดงแป๊ด6-3 6-3แล้ว อุ้ยเอาวะ เรายิงหัววะ นี่ฝีมือเราก็ยัง ไม่หายไปไหนสินะเรายังยิงหัวเป็นอยู่ โอเค เยี่ยมกูด หรือมันเป็นเพราะซาสึเกะ เป็นเพราะเราใส่ชุดซาสึเกะหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปจังหวะนี้6-3แล้ว ขอเงียบหน่อยนะครับตอนนี้ผมอยากคือแบบนี้ผมไม่เคยแพ้ใครไงประเด็นอะ เรียบร้อยโอ้โห ถือว่าตึง 7-3 แล้วเว้ย 7-3 แล้ว 7-3 7-3 เอาวะยังไงดี ถ้าตานี้ชนะผมชนะเลยว่ะ เฮ้ยเอาไงดีวะ ไปดีวะ ขอวินเลยได้ไหมขอวินเลยได้ไหมครับฝั่งนู้นอะขอล้มมวยอะนะหยอกหยอก ไป ไอ้ที่ไอ้ผนึกอะไรเนี่ยไอ้กำบังเนี่ย ปล่อยให้ผมออกไปได้ยิงคนได้ละ โอเค ยังไง ตายวอ มาไหม อุ๊ยมาแล้วมาแล้ว ยังไงดี ฮึบ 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 เปี้ยงโอ้โหหก อุ้ยอุ้ยแดงแดงน่ะแดงแป๊ดเลย แดงแป๊ดเลยเอ้ยแต่เขาปั๊มยาอยู่นะครับตรงนี้ก็ปล่อยเขาปั๊มยาไปชนะไหม อุ้ยโอ้โหเสียวเสียวเสียว ออกไปก่อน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  เขาจะรู้ป่าวะโอเคออกไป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 สวยสวยสวยเฮ้ยคนนี้ดีว่ะ ไม่ยิงเลยครับเขาไม่ได้อยากชนะขนาดนั้นครับเขาเล่นแบบ คือแบบ ฝีมือกับฝีมืออะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาวงมาเป็นตัวช่วยอะไรอย่างงี้ดีว่ะถือว่าดีนะ เฮ้ย โอ้ my god ให้เม็ดเดียวแต่คือเรามีโอกาส มากกว่าเขานะครับ ก็คือถ้าชนะรอบนี้เราชนะเลย และถ้าเราแพ้รอบนี้เราก็ยังมีโอกาสอีกตั้ง2รอบ โอเค ยังไงดี ขอเลยได้ปะล่ะ ขอชนะเลยได้ปะล่ะ จบสวยๆอ่ะ จบคลิปสวยๆอ่ะ ได้ปะ จบคลิปสวยๆได้ปะ กับชุดซาสึเกะ อุ้ยมาวะ ปั้งไม่โดนอุ้ยโอ้โหเราลวกนะตอนนี้ ยังไงดี ฮึบนายวะโผล่มายิง ฮึบ ไม่โดน ฮึบไม่โดน ฮึบไม่โดน ฮึบเรียบร้อยชนะ ซูซานโอะออกมาแบบโอ้โหเก่งเกินอะไรเงี้ย โคตรเจ๋ง ชนะนะครับตานี้เราก็เป็นฝ่ายชนะเรียบร้อย